ครับ กราบสวัสดีครับ FC มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับมวยช่อง3นะครับ คลิปนั้นมัน ออกจะรวมมิตรไปนิดนึงนะครับทีนี้ ข้อมูลข่าวสารชัดเจนขึ้นมานะครับ ก็เลยต้องทำใหม่นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็จะนำเรียนให้มิตรรักได้ทราบกันแบบ นั่นเลยนะครับแบบละเอียดไปเลยนะครับแล้วก็ มวยชอบมวยรักมวยชอบนะครับเบื้องต้นนะครับ2ตัวนะครับ ก็ก่อนจะนำเรียนก็เช่นเคยนั่นแหละนะครับกับผู้สนับสนุนนะครับสโบเบ็ต359นะครับ เว็บแทงมวยออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวสเต็ปครับออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวเลยนะครับ การเงินมั่นคงถาวรนะครับเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ แอดเข้าไปนะครับสนใจก็แอดเข้าไปมีแอดนำหน้านะครับ @359SBOBET ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บดีๆคุณภาพเว็บ เกรดพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับ และก็อีกท่อนหนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มองหาอาชีพเสริมนะครับหรือว่าจะเอาเป็นอาชีพหลักนะครับ สำหรับท่านใดที่ ว่างๆนะครับอยากจะมีงานมีการทำนะครับก็นี่เลยครับ อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ แนะนำเลยนะครับแฟรนไชส์นะครับมาเป็นแฟรนไชส์กับพวกเรานะครับ ก็คือรถเข็น หมึกย่างนะครับ เป็นรถเข็นหมึกย่างคุณภาพนะครับเป็นรถเข็นหมึกย่างคุณภาพมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับขนาดใหญ่นะครับ สามารถที่จะดูทีวี พัดลมนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าหลากหลายชนิดนะครับได้พร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ อันนั้นคือความใหญ่นะครับความใหญ่ความมาตรฐานของแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาของ รถเข็นย่างปลาหมึกนะครับเป็นแบบไฮเทคเลยนะครับนะ บอกได้เลยว่าไฮเทคที่สุดในเมืองไทย ในปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็คือ หมึกย่างซีฟู้ดนะครับ หมึกย่างซีฟู้ดน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ65ดาวครับ นะครับการันตีด้วยดาวเยอะที่สุดนะครับสนใจก็ กิงกลางมาเลยนะครับที่087นะครับ624 9933นะครับ นะ624ถูกต้องครับ624 9933นะครับติดต่อเลยครับคุณนนท์นะครับเสียนนท์นะครับ ติดต่อไปเลยนะครับบอกว่ามาจากปู่ขนมต้มแนะนำมา จะมีส่วนลดเป็นพิเศษนะครับ สำหรับท่านใดที่มองหาอาชีพเสริมหรือว่าจะเป็นอาชีพหลักนะครับ รถเข็นย่างปลาหมึกนะครับ ลงทุนทีเดียวครับจบเลยนะครับ ลงทุนทีเดียวจบเลยนะครับ ตามทำเลตามปั๊มปตท.นะครับตามปั๊มน้ำมันหรือว่าทำเลไหนที่เห็นสมมาพาควรนะครับ ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ 087-624-9933 นะครับเสียนนท์นะครับ นำเรียนมิตรรักของผมเข้าสู่ขบวนการวิเคราะห์วิจารณ์มวย ศึกเจ้ามวยไทย ได้เลยนะครับ ก็คงเป็น ดังที่คิดนั่นแหละนะครับนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ คู่มวยก็ยังเป็นคู่มวยเดิมๆที่ลงจอที่วางโปรแกรมไว้เมื่อวันที่2 มกราคมนั่นเองนะครับ ก็เลยได้หยิบยกออกมานะครับ หลังจากเจ้าโควิดมันมากวนนะครับก็เลยต้อง ดึงมาชกกันในช่วง ทางสคบท่านปลดล็อกให้นะครับ มาดูกันเลยครับคู่แรกนะครับ122 ปอนด์ครับมวยรอบม้าบินนะครับ รอบน็อกเอาท์นะครับ เจ้าหยกพันล้านพีเคแสนชัยนะครับหรือว่าเจ้าหยกเพชรศิษย์สอนพิชัยนะครับเด็กหนุ่มวัย17 ปีครับ มวยขวาจากบุรีรัมย์นะครับ ส่วนคู่ต่อกรก็คือรุ่นน้าเลยนะครับเจริญชัยเจพาวเวอร์รุปภูเก็ตหรือว่า จ่าอุดชวดในแมตช์นี้นะครับ เจ้าหยกพันล้านพีเคนี่ประเภทที่ว่าครบเครื่องนะครับหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมนี่ดีนะครับอยู่ข้อค่ายใหญ่ข้อค่ายคุณภาพนะครับ การทำมวยนะครับ ไม่ต้องเสิร์ฟเลยนะครับเบอร์ต้นๆเบอร์อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้อค่าย PK นะครับ เพิ่มหัวจิตหัวใจขึ้นมาครับพักนี้ก็รู้สึกว่ามีความคล่องแคล่วนะ มีความคล่องแคล่วไม่เหมือน ตอนเป็นเจ้าหยกเพชรนะครับ พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับ ส่วนคู่ต่อกรนะครับเจ้าเจริญชัยเจพาวเวอร์ลุกภูเก็ตนะครับรุ่นน้านะครับจะย่าง30แล้วล่ะนะครับ เป็นมวยขวานะครับจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ล่าสุดของเจ้าหยกพันล้านนะครับก็ไป ชนะเจ้าเป็นเทพเอกเมืองนนท์นะครับ ส่วนเจ้าเจริญชัยเจภาวรบหรือว่าเจ้ายอดแสนจอนพรัตน์รายนี้นะครับก็ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้า เพชรทรงพลนะครับ สิทธิ์พนมทองนะครับ ล่าสุดของเจ้า เจริญชัยนะครับ ความเก๋าความหลากหลายนะครับ พอๆกันนะครับลูกหนักลูกแรงนะครับ รุ่นน้องรายนี้มันไม่เกรงด้วยนะสินะครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับ เมื่อย้ำเข้าไปบ่อยๆหรือว่าโดนเข้าไปหนักๆนะครับ ขออย่างเดียวว่าให้เจ้าเจริญชัยนี่มาเต็มปอดเต็มถังเขาพอนะครับ ถ้ามาแบบ 70-80% นี่ผมบอกได้เลยครับเสร็จรุ่นน้องแน่นอนครับนะ แต่เบื้องต้นก็ยังชอบไปที่เจ้าเจริญชัยเจพาวลุภูเก็ตนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเห็นฝีไม้ลายมือตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับเก๋าเก่าลายขามจริงๆลายนี้นะครับ คงจะเอาตัวรอดได้นะครับเพื่อที่จะไปชิงที่หนึ่งนะครับ สรุปก็ชอบไปที่เจริญชัยเจพาวลุภูเก็ตนะครับ มาถึงคู่2ครับ135 ปอนด์นะครับ เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับครั้งที่2นะครับ เดชฝั่งโขงจอน AMA ครับหรือว่าศรีลักษณ์มวยไทยนะครับพบกับเจ้าไทยสจเปียกอุทัยนะครับ สำหรับเจ้าเดชฝั่งโขงจอน AMA นะครับก็ เด็กหนุ่มวัย24 ปีครับมวยขวาจากสปป.ลาวนะครับ ประเภทซ้ายหน้าครบเครื่องนะครับปลายแรงนะครับพัฒนาหัวจิตหัวใจขึ้นมาเยอะนะครับ เดชฝั่งโขงสมัยนี้ไม่เหมือนเดชฝั่งโขงสมัยนั้นนะครับมาภาคนี้เอาจริงครับภาคนี้รู้สึกจะ ตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษนะครับ อยู่กับทีมงานแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับ อยู่กับท่าน นายก มาน้อยนะครับเป็นนายกแล้วมั้งนะครับ ก็คงสอบผ่านนะครับโซนอุดรก็คงเป็นของเขาแหละนะครับ ก็ ล่าสุดนะของเจ้า เดชฝั่งโขงนี่มันชนะเจ้าบัวเขียวปอเปาอินนะ แต่เจ้าบัวเขียวปอเปาอินนี่มันไปยืนรอชิงชนะเลิศอยู่แล้วนะครับมันไปรอแล้วมันไปยืนรออยู่แล้วโดยแมตช์นั้นมันชนะเจ้า อะไร ศิลาทองช.ห้าพยัคฆ์หรือไงใช่ครับนะ ก็ไปยืนรออยู่แล้วนะครับ ถ้าใครชนะก็ไปชิงชนะเลิศกับเจ้าบัวเขียวได้เลยนะครับ ส่วนเจ้าไทยสจเปียกอุทัยนะครับเด็กหนุ่มวัย19 ปีครับซ้ายจากสุรินทร์นะครับซ้ายนับหัวน็อกเอนเตอร์เทนคอนโดนะครับลายนี้ไม่ต้องเหลากันมากรู้กัน ยันเด็กซื้อโอเลี้ยงเลยทีเดียวนะครับรู้กันมาตั้งนานแล้วล่ะลุงครับแน่นอนครับลายนี้ น้องชายกุหลาบดำ ล่าสุดชนะเจ้าซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีนะครับ ก็มวยคู่นี้ใครแพ้ก็ไปชิงที่3นะครับ คนชนะก็ไปชิงที่1ถึงแพ้ก็ได้ที่2ถึงแพ้ก็ได้ที่4แน่ๆนะครับนะ คู่นี้นะครับ ชอบของหนักของแรงก็ไทยสจเปียกอุทัยครับนะ ใครที่ชอบสกอร์ต่ำนะครับ ใครที่ชอบสกอร์ต่ำก็ต้องอยู่ฝั่งเจ้าไทยนะครับ ใครชอบความหลากหลายนะครับ ความห้าวหาญ มาพักเด้นี่ ครบเครื่องนะครับหลากหลายเหลือเกินนะครับ ก็ชอบไปที่เด็ดฝั่งโขงใครชอบระยะยาวนะครับ ใครไปลงกรุงเทพก็ต้อง อยู่ฝั่งเด็ดฝั่งโขงนะครับ ใครจะลงแค่สระบุรีโคราชนี่ก็อยู่ฝั่งเจ้าไทยสจเปียกอุทัยนะครับเลือกเอาเลยครับ ให้ผมเลือกนะครับ คลิปนั้นเนี่ย ผมเป็นสองจิตสองใจนะครับคลิปนี้ผมเลือกแล้วนะครับนะ ผมเบื่อนั่งรถครับผมไปลงแค่โคราชพอนะครับผมเลือกฝั่งไทยสจเปียกอุทัยครับ รุ่นเอี่ยว3ดอกอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับนะ แล้วก็ค่อย แต่งตัวขยับขยายได้คู่นี้นะครับ มีเวลาแต่งตัวเยอะแยะนะครับนะ สรีระเรื่องร่างกายนี่เจ้าเด็ดฝั่งโขงมันน่าจะ ได้หนาในใหญ่กว่าละมั้งนะ รอดูมันดูตัวเก่งอะนะแต่นี่เห็นแล้วก็เหลื่อมๆอ่ะไอเด็ดฝั่งโขงมันเหลื่อมกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เบื้องต้นก็ลุ้นสกอร์ต่ำไปที่เจ้าไทย3ยกอ่ะ เลย3ยกก็ตัวใครตัวมันนะครับนะ แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับ อ่ะ ก่อนจะถึงคู่ เอกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยนะครับผู้สนับสนุนนะครับสโบเบ็ต359นะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดี่ยวสเต็ปนะครับฝากไปด้วยแล้วก็ หมึกย่างซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มรสเด็ด65ดาวนะครับฝากไปด้วยนะครับ มาถึงคู่เอกครับเฮอร์คิวลิส เพชร40,000หรือว่าวอจักรวุฒินะครับ พบกับเจ้าเพชรธงชัย TBM ยิมนะครับ เจ้าเฮอร์คิวลิสเด็กหนุ่มวัย17 ปีนะสายจากนครศรีธรรมราชนะครับสูงยาวนะครับจะได้ลอยกว่านิดเดียวนะครับ ประเภทที่ว่าหุ่นม้าเทศทั้งคู่นะครับสูงนะครับส่วนสูงนี่มี180ขึ้นนะคู่นี้นะครับทั้งสองคนเลยนะครับ เจ้าเฮอร์คิวลิส เขาแหลมแทงเก็บ นะครับประเภทที่ว่าซอยยิกยิกก็อยู่ที่เฮอร์คิวลิสนะครับ แต่ประเภทที่ว่าหนักหนักแรงๆนะครับตีแบบเล้าใจตีแบบเข้าตาตีแบบเข้าตากรรมการนะครับ ก็คงต้องอยู่ที่ฝั่งเพชรธงชัยนะครับ เขาเจอเขานะครับใครชอบเขาแบบไหนเลือกเอานะครับ เฮอร์คิวลิส ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าไตรเทพปอเตเลกุลนะครับ ส่วนเจ้าเพชรธงชัยนะครับล่าสุดนี่ไปชนะยอดไอคิวสธนาเพชรนะครับ21 ปีรุ่นพี่ขวาจากพัทลุงเพชรธงชัยนะครับ ผมชอบหนักๆแรงๆเนื้อเน้นๆครับนะ น่าลองมากครับเลทคาดการณ์นี่ผมคิดว่าเจ้าเฮอร์คิวลิสเป็นต่อแน่นอนนะครับ ลองเป็นทีเด็ดครับลองให้เวทีหักลองให้รู้จักครับเพชรธงชัย TPM ยิมนะครับ ลองไป ลองไปนะครับลองไปลองยาวๆไปนะครับ ชอบมากๆเพชรธงชัย TPM ยิมครับ เข่าหนักๆแรงๆหัวจิตหัวใจนี่ป้าดที่โทนะครับ ของแท้ครับของแท้ มาถึงคู่เซ นะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าแดนพีชิต พีเคแสนชัยนะครับพบกับเจ้าสมานชัย TPM ยิมรายที่2นะครับ พิกัด122ปอนด์นะครับ คู่3นี่เป็นมวยคู่เอกเลยนะครับ138ปอนด์มวยรอบอีสุนะครับ คู่422ปอนด์ครับเจ้าแดนพิชิตพีเคแสนชัยนะครับหรือว่าเจ้าใจสู้ทอเทพสุทิน เจ้า ยอดภูผา เจ้าโอ้โหหลายชื่อเหลือเกินเจ้าใจสู้เจ้าชนะมารนะครับแต่ถ้าเอ่ยชนะมารเนี่ยไม่อยากจะเอ่ยนะครับ มาจำติดหูติดตาฝันร้ายมาตลอดนะครับในแมตช์ที่มันเจอกับเจ้าเฉียบขาดปอพงสว่างในมวยรอบปูนเสือ ในครั้งคารานั้นนะครับ โอ้โหนะครับ ขาไปยังรอนะครับขากลับมาเนี่ยโอ้โหรถบัสขาดตลาดเลยนะครับ กับรถบัสกันล้วนๆนะครับวันนั้นนะครับโอ้หลายลายนะครับหลายลายนะครับกับรถบัสกันนะครับ เจ้าเขียบเจ้าชนะมารเนี่ย จำติดหูติดตาเลยนะครับ ล่าสุดนี่ไปแพ้เจ้า อะไรอะเอราวัณ เพชรสงวนมันไปแพ้เจ้าเพชรสงวนเอราวัณนะ เจ้าแดนพิชิตนะครับ ส่วนเจ้าสมานชัย TPM ยิมเนี่ยไม่ต้องสืบละลายนี้นะครับหรือว่าเจ้าเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับ ลายนี้เนี่ยโอ้โหเพิ่มความหนักความแรงครับขึ้นมาเนี่ยเป็นการันตียี่ห้อใหม่ของเขาเลยนะครับมีลูกหนักลูกแรงนะครับ โอ้โหสามารถที่ว่า ทำสกอร์ต่ำได้เลยทุกเมื่อนะครับ มีโอกาสกดสกอร์ต่ำได้ทุกเมื่อสำหรับมาแมตช์นี้นะครับของเจ้าสมานชัยนี่ครับ นี่แหละการพัฒนาของมวยนะครับ พรสวรรค์มีกันทุกคนนี่เจ้าสมานชัยเนี่ยมันมีทั้งพรแสวงด้วยครับเลยประสบผลสำเร็จนะครับเมื่อก่อนไม่เคยเห็นมันน็อกใครหรอก แต่หลังๆนี่มาโอ้โหสกอร์ต่ำล้วนๆเอี่ยว3ดอกล้วนๆนะครับ เจ้าสมานชัยนะครับ20 ปีขวาจากสตูลนะครับ ก็ ครบเครื่องในเหนียวหนักแรงนะครับมาพักนี้ล่าสุดนี่ไปเจอของเก่านะครับ ไปเจอของเก่าของ ไข่เพชรขี่หมื่นเขาเจ้าก็คือเจ้าเมาเคลนะครับ ก็คงจะได้กลับไปรีแมตช์กันอีกแน่นอนนะครับ ชอบมากๆชอบหลายๆครับสมานชัย TBM ยิมครับวันนี้ชอบมากๆครับ TBM ยิมทั้งสองคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเพชรธงชัย นะครับ การที่ว่ามีระเบียบวินัยนะครับโอ้โหนี่ มาตรฐานจริงๆครับพวกนักมวยสายใต้สองคนนี้นะครับ อ่ะ ก่อนจะไปถึงมวยเด็ดเอสโคตรเด็ดและไป มวยอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำเบื้องต้นนะครับแล้วก็หลังช่างเพื่อความชัดเจนกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับท่านรอพบกับผมอีกช็อตหนึ่งในช็อตนั้นนะครับคือเช้าวันช่าง เช้าวันชกเลยนะครับ มวยเด็ดเอสโคตรเด็ดประจำวันนี้นะครับจัดไปเลยครับลองให้รู้จักลองให้รู้เวทีหักนะครับเพชรธงชัย TBM ยิมครับ ส่วนอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำจัดให้เขาเลยครับ TBM ลายที่2ครับสมานชัย TBM ยิมครับอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำลายที่2นะครับ สำหรับการปรับเปลี่ยนมวยหรือว่าการขับเคลื่อนใดๆใน มวยนะครับก่อนจะปล่อยตัวแล้วก็กดติดตามไว้นะครับผมจะเปลี่ยนแปลงไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับ กดไปที่แสดงความคิดเห็นนะครับจะรู้การขับเคลื่อนและก็การโยกย้ายอะไรต่างๆของบัตรมวยนะครับกดไว้เลยนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์นะครับโชคดีมีชัยอยู่กับครอบครัวด้วยความรักด้วยความอบอุ่นนะครับในเดือนแห่งความรักนะครับ เดือนแห่งความรัก ก็ใครที่มีครอบครัวนะครับก็อยู่ด้วยความ เข้าใจกันนะครับแล้วก็อย่า ประมาทกับการใช้ชีวิตครอบครัวนะครับเดี๋ยวมันจะพลาดนะครับเหมือนใครบางคนนะครับ <laughs> ก็ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ